เมื่อใดมองไม่จบครับ ตอนนั้นบวชเป็นพระถึงกับน้ำตาหยด น้ำตาหยดโอ้ยทำไมเรามันโง่อย่างนี้ มันดับได้แต่รูปนามมันดับไม่ลง นั่นแหละครับคือเรื่องจริง เนี่ยหลังจากนั้นก็เลยเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่แล้วว่าต่อไปนี้ พยายามจะ หาปัญญารู้เท่าทันความเป็นจริงให้มันเกิดขึ้นกับชีวิต หลังจากฝึกมาสามสิบห้าปีด้วยเจริญพละห้านี่แหละครับศรัทธาวิริยาสติสมาธิปัญญาทุกขณะตื่น จิตมีกำลังของพละทั้งห้านี่กล้าแข็ง มารเข้ามาไอ้ห้าตัวนี่ชิดซ้ายเลยครับมันสู้พลังปัญญาของเราไม่ได้ พลังสติกับพลังปัญญาสองตัวนี่แหละครับ ตอนนี้ก็อยากจะบอกว่าศรัทธาเนี่ย เราควรจะศรัทธาอะไร อะไรที่เป็นคุณธรรมอะไรที่เป็นความดีงาม นะเราควรจะศรัทธาหรือควรเข้าใกล้สิ่งนั้น ในครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าโคดมนะ ท่านได้เห็นภิกษุ รวมกันเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นหมู่ ท่านก็บอกกับภิกษุว่าภิกษุ เธอจงดูหมู่นั้นที่เขารวมกันเป็นกลุ่มนะนะเขาศรัทธาท่านมหาโมคคัลลานะเพราะเขาชอบเล่นฤทธิ์ หมู่นี้เขาศรัทธาท่านสารีบุตรเพราะเขาชอบทางด้านปัญญา หมู่นั่นเขาศรัทธาท่านอุบาลีเพราะเขาชอบเรื่องวินัย เนี่ยท่านก็ชี้ภิกษุเพราะฉะนั้นจริตของเราเนี่ย นะแต่ละคนมันจึงไม่เหมือนกัน แล้วก็สิ่งที่มันสั่งสมอยู่ในจิตคือมลทินหรือกิเลสเนี่ยแต่ละคนก็มีไม่เท่ากัน นะความแตกต่างในเรื่องของจริตจึงเกิดขึ้นความศรัทธาในสิ่งต่างๆมันก็จึงเกิดขึ้น แต่ก็อยากจะบอกพวกเราให้ได้ยินได้ฟังว่า ศรัทธาในพละธรรมห้าประการเนี่ย ต้องศรัทธาในคุณธรรม เพราะฉะนั้นต้องนำตัวเข้าใกล้ผู้ทรงศีลทรงธรรมผู้ทรงคุณธรรม ทำไมจึงได้บอกอย่างนี้ก็เพราะว่า เมื่อกี้ขออภัยท่านแล้วนะ อะไรที่ ท่านฟังแล้วไม่เข้าใจหรือคิดว่าผู้บรรยายอวดอุตริอะไรเนี่ยจริงๆไม่มีพูดเรื่องจริงเท่านั้นเลย ผู้บรรยายมีเพียงเสียศีลห้าข้อทุกขณะตื่นอยู่ในใจจนบัดนี้ ก็อยากจะบอกพวกเราว่า ผ่านมาเจ็ดชาติ ผู้บรรยายไปหลงติดอยู่กับฌานเล่นฌาน เพราะใครผู้ใดก็ตามที่นั่งอยู่ในห้องนี้ ถ้าเจริญสมถะภาวนา จนจิตตั้งมั่นสูงสุดคือเป็นสมาธิแน่วแน่ นั่นแหละเขาเรียกว่าสมาธิระดับฌาน เมื่อนำตัวออกจากฌาน ความรู้สูงสุดฝ่ายโลกิยะที่เขาเรียกว่าอภิญญาห้า มันก็เกิดขึ้นกับผู้ที่มีจิตทรงฌานได้เป็นอัตโนมัติ ความรู้สูงสุดทั้งห้าก็หนีไม่พ้นเวียนตายเวียนเกิดในวัฏสงสาร มันเป็นโลกียานหรือโลกิยญาณ แสดงฤทธิ์ได้ มีหูทิพย์รู้กำเนิดหนหลังของตัวเองได้ ทายใจคนได้และสุดท้ายมีตาทิพย์ ผู้รู้ เขาไม่ไปติดอยู่ในอภิญญาทั้งห้าตัวแต่ผู้บรรยายเมื่อเจ็ดชาติที่ผ่านมา นึกว่านั่นเป็นความรู้สูงสุดที่คนทั่วไปเข้าถึงไม่ได้ หลงเล่นฤทธิ์ หลง ในโลกิยะอภิญญาทั้งห้าอยู่เจ็ดชาติ ชาติเนี่ยเป็นชาติที่แปด ที่เจ้าคุณโชดกมาเปลี่ยนผู้บรรยาย ให้เข้าถึงปัญญาเห็นแจ้ง ไอ้โลกิยะอภิญญาไม่ใช่ปัญญาเห็นแจ้ง เป็นปัญญาสูงสุดฝ่ายโลกิยะ มันไม่ใช่ฝ่ายโลกุตระเพราะฉะนั้น น้ำตามันหยดก็เพราะอย่างนี้ ความหลงนะ เวียนตายเวียนเกิด ไม่รู้จบ การเกิดเป็นทุกข์ การแก่เป็นทุกข์ นะท่านจะมีอายุสูงวัยเนี่ยเห็นชัดเลย นะผู้บรรยายก็เช่นเดียวกัน แล้วก็สุดท้ายความตายเป็นทุกข์ นี่คือทุกข์ประจำครับ แล้วก็น่าสงสารคนในยุคนี้สมัยนี้ มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนนี่เป็นทุกข์จรครับ คนที่เรียนสูงสูงทางโลกด้วยสุตตามยปัญญาจินตามยปัญญาปัญญาทางโลกสองตัวเนี่ย จิตก็เกิดหลงติดในโลกธรรม หลงติดในวัตถุตำแหน่งนี้อยากได้แล้วไม่ได้เป็นทุกข์ นี่เขาเรียกว่าทุกข์จรเห็นแล้วก็น่าสงสาร นะผู้บรรยายก็หลงมาเรียนจนสูงสุดเลยสุตตามยปัญญาจินตามยปัญญา อุตส่าห์ไปสละเวลาเสียให้กับไอ้ปัญญาตัวเนี้ยถึงสี่ปี ในต่างประเทศ นี่จึงไม่เชื่อพระพุทธเจ้าโคดมที่ตรัสไว้ ตายไปแล้วต้องเกิดใหม่ไม่เชื่อครับเพราะปัญญาทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ เทวดามีจริงไม่เชื่อครับผีข้างถนนมีจริงไม่เชื่อครับมองไม่เห็นทั้งๆที่ผู้บรรยายเนี่ย ไปศึกษาทางกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนมาถึงสี่ปี นะส่องเห็นตัวไวรัสนี่ชัดเลย ก็ยังมองไม่เห็นเทวดาก็จึงไม่เชื่อพระพุทธเจ้าก็จึงได้มาพิสูจน์ แล้วก็จึงได้พบสัจธรรม และดังที่ ท่านเจ้าคุณโชดกพูดไว้นะสิ่งที่ได้ไปนั้นเป็นของดีของวิเศษ ให้เก็บไว้ตลอดชีวิต และผู้บรรยายก็ไปศึกษาอ๋อจะเก็บได้ก็ต้องกำลังใจเพราะตัวนี้มันต้านทานกิเลสมารได้ ต้านทานมารทั้งห้าได้ ฉะนั้นตัวแรกคือคุณธรรมที่เรียกว่าศรัทธา ขอท่านทั้งหลายฟังแล้วพิจารณาว่า ท่านต้องศรัทธาคุณธรรมคุณงามความดีต้องศรัทธาผู้ที่ ประพฤติ คิดพูดทำที่เขาเรียกว่าพฤติกรรมเนี่ยไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลแล้วก็ไม่ผิดธรรม นั่นแหละคือคนดี ต้องศรัทธาในอริยบุคคล เห็นไหมครับ อริยบุคคลเขาสามารถจะกำจัด กิเลสมารที่อยู่ในจิตของเขาไปได้ นะตั้งแต่กำจัดได้น้อยไปจนถึงกำจัดได้หมดนั่นเราเรียกว่าอริยบุคคล ถ้าท่านเข้าใกล้และศรัทธาบุคคลประเภทนี้ ท่านสามารถจะพัฒนาจิตให้ต้านกิเลสมารได้ครับ ต้านมารทั้งห้าได้ครับ ตัวที่สองวิริยาคุณธรรมตัวที่สองคือความเพียร ในสมัยที่ผู้บรรยายไปฝึกอยู่กับท่านเจ้าคุณโชดกเนี่ยอยากจะพิสูจน์สัจธรรมของพระพุทธเจ้า ผู้บรรยายได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ตั้งแต่วันแรกที่ได้บวชเป็นพระสงฆ์ ไว้อธิษฐานไว้ว่า จะปฏิบัติธรรมเต็มที่ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น และผู้ปฏิบัติก็มีสัจจะ เต็มที่ของผู้ปฏิบัติก็คือ ปฏิบัติธรรมวันละประมาณยี่สิบชั่วโมง ฉันกินอาหารเนี่ยพระก็เรียกว่าฉัน วันละประมาณสิบช้อน ปิดหูปิดตาปิด หมดปิดใจหมด คือ พยายามไม่ให้ไอ้สิ่งกระทบพวกนั้นมันเข้าเวลาเดินเนี่ยนะครับ ท่านเจ้าคุณโชดกว่าเป็นพระเนี่ยเดินแล้วต้องมองไม่เกินสี่ก้าว สี่ก้าวยากนะครับ แล้วผู้บรรยายก็ทำตามแล้วก็ปฏิบัติเนี่ยด้วยด้วยวิริยา ด้วยความเพียรเนี่ยวันละยี่สิบชั่วโมง นะวันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงสอนห้านาทีสิบนาทีแต่ปฏิบัติธรรมถึงวันละ ยี่สิบชั่วโมง คนอื่นเขาไม่ทำมันเป็นเรื่องของเขาเพราะว่าชีวิตแต่ละคนเป็นของบุคคลผู้นั้น เขาจะทำไม่ทำมันเป็นเรื่องของเขาแต่ชีวิตของเราเป็นของเรา และ